นี่เบิ่ง
ม่วนอยู่สองคน
สุดแล้วมัน
ที่เขียนอยู่นะ
รู้สึกว่ามันโป่งๆ เห็นไหม
มันบ่ได้เปียกเลยล่ะ เปียก
ต้องพูดกันทีเดียวแล้วเหี้ย
บ่มีน้ำยาเลย
มันไม่โตอะ
เฮ้ย โอ้โห มันเหม็นสาบแล้วมันเหม็นจะเหม็นขึ้นมาเลย ลงข้างล่างขึ้นมาอีก จับไว้ก่อน มันจะเหนียวข้าวเลยก็ให้ จับให้มันอยู่ตรง อย่าไปตั้งใส่ผิว ตั้งของมันอยู่นี่นะ อย่าง